เออ เอา
ขายปลานิลสดๆ ใหม่ๆ นะ
เอาขึ้นสองโต จับคู่กันสองโต
ปลานิลสดๆ ใหม่
เออ เออ นิลซีพีนะคะ
ปลานิลซีพีนะจ๊ะ
หันดาก หันดากมาทางพี้
สดๆ ใหม่ๆ
เออ กินอร่อยหวานมัน
กินอร่อยหวานมัน
นึ่งกิน
นึ่งกินก็อร่อยมัน
เออ
ติดใจนะจ๊ะ ถ้าใครได้กินแล้วก็ติดใจสนใจก็ติดต่อ
เออ โลละ 50 บาท นิลซีพี
โลละ 50 บาท นึ่งก็อร่อย ย่างเนาะ
เออ ย่างเผา
เออ ปลาเผาก็อร่อยนะ
เออ ยกเบิ่งให้ดี ยกเบิ่งตัวสดๆ เออ
เผากินก็อร่อย
อันละค้างไว้ เออ ยกค้างไว้ เผา เออ ละ
อร่อยดี
เออ วิตามิน
มีวิตามินมันๆ
นิลสดๆ เออ
สดๆ ใหม่ๆ
เออ หน่อไม้บัดนี้
อันนี้ก็หน่อไม้ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่
เออ แกงเบิ่ง
พื้นบ้านเรา แล้วก็มี
ยกเบิ่ง
หน่อไม้ไร่
เออ
หน่อไม้ไร่ หน่อมะเร่อ
เออ
เนี่ย
เออ ยกเบิ่งกันนะ หน่อเบ้อเร่อสองอัน คู่กัน เออ เออ โอ้ งาม
สดๆ ใหม่ๆ
เออ เอาลง
สดๆ ใหม่ๆ เออ ร้อนๆ
เออ
ต้มกิน เสิร์ฟกินก็อร่อย
แกงใส่เห็ดก็อร่อย
แกงก็ได้
เออ ย่องใส่ใบยะนาง เออ เบิ่ง
เอาถ่าย
เอ๊ะ เออ เอาละ อย่าสูดเข้ามาใกล้หลาย
หน่อไม้ไร่
เออ พอละ
ต้มเสริมอร่อยดี กินกับป่นกับแจ่ว กินกับลาบ แกงก็อร่อย
เบิ่งปลา
อันนี้ก็
นิลซีพี ว้าย มาตายคักแถววางยาดินบึมๆ เนาะ ยกเบิ่งกันนะ ซีพี จับเบิ่งสองตัว
ปลาซีพี
เออ นั่นยกเบิ่ง เออ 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 โอ้ย เออ เออ จับไว้ ยกเอา เออ เฮ็ดจั่งซั้นละ ค้างไว้ ยกอีกจักหน่อย สูงจักหน่อย เออ
ใหม่
เออ
อร่อย อร่อย มันๆ
เออ นึ่งกินก็อร่อย
นึ่งกินก็อร่อย
นึ่งใส่ฟักทอง
เผาก็อร่อย
เออ ทำปลาเมี่ยงปลาเผานะคะ โอเค
พอแล้ว
เออ บ๊ายบายซะ
บ๊ายบาย
เออ